สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านครับ ของดีอีสานบ่ายครูโชคครับวันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของ จะเกิดวิกฤตใหญ่มากในประเทศไทยท่านผู้ฟังครับ อาจารย์โอเล่ยานสัมผัสเผยคำทำนาย เตือนช่วงเดือนเจ็ดถึงเดือนแปด จะเกิดวิกฤตใหญ่มากในประเทศไทย อาจารย์โอเล่ยานสัมผัสเผยคำทำนาย เตือนช่วงเดือนเจ็ดถึงเดือนแปด จะเกิดวิกฤตใหญ่มากในประเทศไทย ด้านระบบเศรษฐกิจที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน อาจารย์โอเล่ยานสัมผัสหมอดูชื่อดัง ที่หลายคนจับตามอง เพราะสิ่งที่เคยทำนายเอาไว้ก็มักจะออกมาตรงตามคำทำนาย ล่าสุด เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาจารย์โอเล่ยานสัมผัสได้เผยคำทำนายถึงดวงเมือง วิกฤตการเงินหลังสงกรานต์ ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ผ่านรายการคุยแซ่บ ว่า เดือนเจ็ดถึงเดือนแปดจะเกิดวิกฤตใหญ่มากในประเทศไทยของเรา อาจารย์โอเล่ว่า วิกฤตการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ ขอใช้คำว่าโลกก็ได้ เพราะเรื่องการเงินทั้งภายใน และก็ภายนอกประเทศที่ไม่เคยเกิด ไม่เคยเห็นมาก่อน เปลี่ยนแปลงในเรื่องของอัตราการแลกเปลี่ยนก็ดี สกุลเงินก็ดี ที่มันพลิกฟ้าพลิกดิน ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เดือนเจ็ดถึงเดือนแปดเป็นต้นไปจับตาดู แล้วก็มีผู้ถามถามว่า มันจะหนักกว่าโควิดไหมเพราะโควิดทุกอย่างหยุด คนก็ตกงาน เสียชีวิตกันเยอะมาก อาจารย์โอเล่ก็ได้ตอบว่า นี่เป็นการตื่นตัวมากกว่า ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่ามันจะทำให้เศรษฐกิจเคลื่อนไหว และคึกคักขึ้น โดยเฉพาะประเทศไทย ผมเชื่ออย่างหนึ่ง ประเทศไทยเรียกว่าพระสยามเทวาธิราช เทพยดาคุ้มครองอยู่ อันนี้ มันคือโอกาสของประเทศไทยอย่างหนึ่ง แล้วมีคนถามว่าคนที่จะขึ้นเป็นนายกคนใหม่ ลักษณะเป็นยังไง อาจารย์โอเล่ก็ตอบว่าส่วนตัวแล้วกัน ผู้ชายหรือผู้หญิง อาจารย์โอเล่ได้ตอบว่าถ้าเป็นกลาง ก็อยู่ที่พี่น้องประชาชนนั่นแหละ แต่ถ้าผมจะอ้างอิงโหราศาสตร์ ปีขานปีนี้ผู้หญิงโดดเด่นมากในแวดวงการเมือง เพราะมาเป็นปีกระต่าย ยังต้องเป็นความอ่อนหวานความน่ารักอีก ขอใช้เป็นพลังแห่งความอ่อนไหวแล้วกัน แต่หนักแน่นโดดเด่นเหมือนดวงจันทร์ ถ้าจะเปรียบเปยก็คือผู้หญิงจะโดดเด่นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผู้หญิงจะเข้ามามีบทบาทในเรื่องของการเมือง อาจารย์โอเล่มีทั้งคนเชื่อและก็ไม่เชื่อ เวลาเจอคนมาพูดว่าไม่จริงหรอกไม่เชื่อหรอกอาจารย์โอเล่รับความรู้สึกตรงนี้อย่างไง อาจารย์โอเล่ท่านก็ตอบว่า ตรงนั้นคือสิทธิส่วนบุคคลของเขา เขามีสิทธิ์เลือกที่จะเชื่อ เลือกที่จะศึกษาได้ก็ไม่เป็นไร แต่คนที่เชื่อแล้วไม่เข้าใจอันนี้น่ากลัว หมายถึงเชื่อแล้วงมงาย เชื่อแล้วแปลความหมายไปอีกทางหนึ่ง อาจารย์โอเล่ก็พูดต่อไปอีกว่านี่เป็นการเตือนตัวมากครับ ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่ามันจะทำให้เศรษฐกิจเคลื่อนไหวและก็คึกคักขึ้น โดยเฉพาะประเทศไทย ผมเชื่ออย่างหนึ่ง ประเทศไทยเรียกว่าพระสยามเทวาธิราช เทพยดาคุ้มครองอยู่อันนี้มันคือโอกาสของประเทศไทยอย่างหนึ่ง ถ้าถามว่าใครจะเป็นนายก อาจารย์โอเล่ก็พูดว่าน่าจะเป็นผู้หญิง แต่เป็นความคิดของอาจารย์โอเล่ท่านว่า ส่วนตัวละกัน ผู้ชายหรือผู้หญิง ท่านก็พูดแบบตรงๆว่า ถ้าเป็นกลางเนาะก็อยู่ที่พี่น้องประชาชนนั่นแหละ แต่ถ้าอาจารย์โอเล่อ้างอิงโหราศาสตร์ปีขานปีที่แล้ว ผู้หญิงโดดเด่น โดดเด่นมากในแวดวงการเมือง พอมาเป็นปีกระต่ายยังต้องเป็นความอ่อนหวานความน่ารัก ขอใช้เป็นพลังแห่งความอ่อนไหวแล้วกัน แต่หนักแน่นโดดเด่นเหมือนดวงจันทร์ ถ้าจะเปรียบเปรยก็คือผู้หญิงจะโดดเด่นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผู้หญิงจะเข้ามามีบทบาท ในเรื่องของการเมือง สำหรับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ